โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่เเลนด์ เหมือนเดิมนะทุกคน โอเค แล้ววันนี้เราก็จะมา อืม ปั่นสล็อตไม่รุ่ง แต่ก็อยากปั่น อืม ผมอยากเล่นอ่ะ อยากเอา อืม เอา แล้วกลับมารันดูฟูดูชัยดีกว่าทุกคน แต่ว่าวันเนี้ยไม่มีโค้ดแจกนะทุกคน โค้ดจะเป็น ถ้าโค้ดจะเป็นวันจันทร์นะทุกคน โอเคครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็เริ่มเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปเริ่มก็ขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเกม ดัมมี่เเลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เนี่ย เริ่มต้นที่เบ็ดแสนเจ็ดเลย จัดเลยร้อยหมุน มา มา โอ้โห ขอลั่นๆหน่อยนะครับ ให้ผมได้ไปต่อหน่อย อือฮึ อย่างเงียบดิ เกมนี้คุณทำผมรวยหลายรอบแล้วนะ สี่แสน อุ๊ย ล้านหก แต่มัน อุ้ย สี่ล้าน เมกาวินมาที่เรียบร้อย สี่ล้าน <coughs> แต่ก็น้อยอยู่ดี ขอฟรีเกมหน่อย scatter scatter โอ้ scatter จริงๆ scatter ตัวเดียว มา โอ้โห มาหน่อยอร่อยแน่เร็ว หกแสนเมื่อกี้ มาอีกสาม ปึ๊บ ปึ๊บ สี่แสนแปดหมื่น อยากได้ฟรีเกมครับ อยากได้ฟรีเกมครับ ขอฟรีเกมหน่อยครับ นี่ไงมาที่ล้านเจ็ด นึกว่าจะเยอะ จ่ายห้าแถวทั้งที ตัวหนักๆอ่ะ ล้านหนึ่ง มา โอ้โห ทำไมเดี๋ยวนี้มันเริ่มเข้ายากแล้ววะ ฟรีเกมเนี่ย มา มา โอ้โห อย่าไปทัก อย่าไปทัก สูตรเดิมอย่าไปทัก ถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มา อืม ไม่ทักก็ไม่มา ลั่นเบ้ง ลั่นเบ้งให้หน่อย อือหือ เมื่อกี้อะไรวะน่ะ หมดแล้วร้อยหมุน มาต่อดีอีกร้อยหมุน ทำไมมันเข้ายากจังวะ ฟรีเกมเนี่ย scatter หลายรอบแล้วนะ อุ้ยสามล้าน big win เกมนี้ถ้ามันจ่ายมันจ่ายหนักจริงนะ แบบว่าตัวแพงมันออกเยอะ ตัวแพงมันออกเยอะอะทุกคน อือหือ มา จะมาก็ไม่มา อย่าทำให้ผมดูแย่ ผมขอแค่นี้ เอา ขอแค่สี่สิบล้านอะ มันมาได้อยู่แล้ว ถ้ามันจะจ่ายอะ เหลือสิบห้าล้านละ อุ๊ย ได้เล่นอันนี้ว่ะ เปิดสองช่องก่อนเลย สองช่องบน สองช่องล่าง ทะแยง ทะแยง อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย ขอโทษนะ ทุกคน ขออภัยในคำหยาบด้วยนะ ได้มาสี่ล้าน โอเค ก็ยังดี อย่าเงียบ อย่าเงียบ เฮ้ย อย่างเงียบดิ อย่าเงียบ อย่าเงียบ อื้อหือ แม่งมีตั้งหลายช่องไม่ลงสักช่องเลย หกแสน ล้านเจ็ด ถึงจะได้บิ๊กวิน เนี่ย เดี๋ยวก็มาละ ผมเดาไว้ว่าอย่างนั้นนะ มันใกล้ละ ใกล้จะมาละ มันใกล้แล้ว หมดไปสองร้อยหมุนแล้วนะ เริ่มในรอบที่สาม อื้อหือ ในรอบสามร้อยหมุนนี้จะมาหรือไม่ ฟรีเกมจะได้เห็นหรือเปล่า scatter เข้ายากจริงๆ สามร้อยหมุนยังไม่มา อือหือ ล้านสองเอง จ่ายทั้งทีจ่ายล้านสอง แปดแสนเองอะ น้อยมาก อะไรอะ นี่มันล่อหลอกมากี่รอบแล้วเนี่ย เหลี่ยมเตอะเลย ดูดิ เราดูดิ เหลือสิบล้านแล้ว เหลือสิบล้านแล้ว ผมว่าหมดไปตามระเบียบ มา โอกาสจ่ายมันน้อยอยู่นะเนี่ย เราเอาแบบเน้นๆเลยดีกว่า เนี่ย ไป ถ้ามานี่ก็หนักอะ บอกให้ ถ้าไม่มาก็หมดอะ นี่ไม่เอาหน้า อย่าทำกับผมแบบนี้ อย่าทำกับผมแบบนี้ มันไม่เคยจ่ายให้สักเกมเลยนะเนี่ย สามล้านหก บิ๊กวิน มาหน่อยอร่อยแน่ เร็ว อย่าให้คนดูรอนานดิ เออ มาที ระเบิดสองแสนไง อื้อหือ ว้าวสะบัด อือหือ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มาทั้งที จ่ายกู อื้อหือ โอ้ รู้ชะตากรรมตัวเองแหละ รู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว ผมบอกให้ มันจ่ายมาไม่กี่คลิปอะ ที่เหลือไม่มีจ่ายอะ ดูดีเหลือสามล้านแล้วเนี่ย จากยี่สิบล้านอะ หรือว่าทุนเราต้องหนาจริงๆวะ เหลี่ยมเยอะจริงๆเลย ดูดิเหลือสองล้านแล้ว มันไม่มาหรอก มันน่าจะไม่มาแล้วทุกคน น่าจะหมดไปตามธรรม อืม เรียบร้อย เย่ หมดแล้ว แย่จัง เศร้าว่ะ โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ